ขณะนี้ได้กำหนดเวลาที่ทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ จะทำการปล่อยขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ สี่สี่หก เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีชุมพร ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ สี่ ออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านดินลานเป็นสถานีต่อไปค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารอย่าขึ้นหรือลง หรือใช้บริเวณบันไดเป็นที่โดยสารในขณะที่ขบวนรถกำลังเคลื่อนพลาดพลั้งขณะได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ โปรดทราบค่ะสำหรับขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้ เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุไหงโกลกค่ะท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นขบวนรถและจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention please. The rapid.